โอ้ยบอกป้ามึงไปเลย แค่ยังไม่เข้าบ้านอีก
โอ้ เต็มหม้อโอ้โห ตายทวนทวนๆเลย ง่ายง่าย ได้เลย
มันบ่เปื่อย
เปื่อยบ่
เนื้อมันเปื่อยอยู่แต่
คือบ่แกะออกดีๆเนี่ยวะ
ใจมันสิบ่เปื่อย
โพดโพด เออมื้อนี้เด้อ เอิ้นหมกไก่เนาะปื้อยายนางสูตรยายนางแท้ๆ
หัวสี่โลบ่เห็นดอก
โอนอยู่ไหนพู้
อ้าวรอนี้แล้ว
โอ้ไข่
เอ้าบ่ได้กินดอกมื้อนี้นะ
เบิ่ง
ตายเอาทั้งหน้าลงอีกต่างหาก
ไข่งามๆนึ่งใส่ถ่าน
โอ้ยเที่ยวตลาดตองกันนี่แหละ
โอ้ยบ่ได้อันนั้นดอกยายนาง ใส่ผักกะหล่ำ ใส่หอม ใส่น้อยโพดมั้งหอมนี่
น้องอยู่ล่างมัน
บ่
น้อยโพดเลยแหละ
น้อยโพดหอม
อยู่ล่างบ่อยู่ในตะกร้าเขาสิหยิบไปที่หลังได้ไหม
บ่
มันต้องเครื่องเยอะๆนะ
อืม
โอ้เขาตำเครื่องตะไคร้หลายอยู่
เบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่ มีหอม
โอ้ยเห็นไหมว่าไป
ข่ากระเทียม
ว่าไม้จ้องอยู่เนี่ยว่าไปตลาดจะซื้อใบผิวมะกรูดแหมไม่เคยได้เลย
ไก่บ้านไก่บ้านมื้อนี้ หมกไก่บ้านเด้อ อืม
ตองกับ
เบิ่งห่อแหลกเอ้ยห่อแหลกอิหยังอันนี้
เนี่ย
งามแท้เฮ้ยเจ้าห่อ
เอ้า
<laughs>
เรื่องผ่านได้เองแดดแล้ว
แม่นบ่ ไหม ห่อฮะโอ้ ใส่ เอาใบตองยังคืออันน่ะ คือแตกเบิด
หมดไหมล่ะ
โอ้ยห่อบ่เป็นบ่นี่ โอ้
มันพวก สองสันอยู่
ฮะ
สองสันอยู่
อ่ะสรุปว่ามึงต้องซื้อให้
เอาซั่น
เอาสามสันบ่
มันเหรอ
เอาห่อไว้ก่อนอย่ามันหนามันออก
มันห่องามมันนะ
ใบตองบ่พอเอาใหม่ มันจะคือห่องาม
มีตังค์หรือไง
วิธีการห่อฮะ
ห่อจั่งใดแหละมันสั่นบ่ใบตองเนาะ
ฮะ
สั่นบ่
โอ้ยห่อบ่เป็นแหละบาดเฮ็ดจั่งใด
น่ะ
ยายนาก็บ่มาบอก
แล้วอะไรจะมึงจะมอง
คนเฮ็ดเป็นน่ะ
เละเลย
กินเก่งแล้วไงเห็นไหม
เราก็เว้าภาษาเราอยู่งอกๆอยู่
เออซ้อมจับแล้ว
<laughs> ยายก็ได้
มากอกมาแกะอยู่
แล้วก็มันก็แก๊กกลอกอยู่หั่น
นี่ เฮ็ดได้แล้วนี่
อืม
น้อยนี่ สิบ่
ได้บ่ล่ะ
อืมช่างมันต้องกินเอง
โอ้ยปุอยู่บาดนี้
นี่เฮ็ดจั่งซี้ล่ะ
เมื่อยโต
หลายสั่น
บ่งามแต่บ่แซ่บแม่นบ่
สวย
นั่นยายแตนนั่นน่ะห่อเป็น
เกิดมาห่อ
<laughs> ยายแตน มาเบิ่งสอนวิธียายนางมา
มาห่อไอ้แน่
ห่อหมกรุ่นนี่ คนเฮ็ดเป็นน่ะ
<laughs> แต่มันหลายสั่นอยู่สร้างมัน
เบิ่งนี่ ห่อห่อมันเป็นมนุษย์ต่างดาวห่อ <laughs> เบิ่งห่อมันเป็นมนุษย์ต่างดาวห่อแม่โอ้ยตาย
ห่อห่อใส่ใหญ่เอา
อืม
ห่อใส่ใหญ่
เอ้าก็ห่อได้อยู่ตัว
ได้จังไดมันสิงามแนวใดอันนั้นบุ้งน่ะ
เว้ยงามแล้ว
โอ้ยว่ามันบ่แม่นดอกข่อยแกกินก็บ่เคยเป็นแนวนี้จักเทื่อ
เอาเลยแต่นั่ง นั่งห่อ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่สาธิตนี่มาเบิ่ง นี่ยายแตนนี่สาธิตนี่เบิ่งนี่
เอาแยกมาเลยเนาะ
เออ
ผู้
มา
งาม
ห่อข้าวต้ม
ห่อ
อยู่ดิ
เป็นแหม ยายนางเราห่อบ่เป็น
แต่ห่อใหญ่มันก็เป็นจังสั่นตัว
เดี๋ยวนะ
อุ้มลุ่มอยู่ว่าแม่
เอา สองตอนหนึ่งแม่สูมันใส่ <laughs> มันใส่ผัก
เออ
อืม
เอา
อ่าเอาลองเบิ่งนี่ยายแตนนี่เอา
ลองดู พ่อจะเอาใหม่
ห่อจังใดล่ะ
เบิ่งยายแตนห่อนี่
เฮ็ดเป็นอยู่นะ
อาทิตย์ทองจันทร์เอาเฮ็ด
เอามา
เออเจ้าต้องใส่อันนี้ก่อนเหรอ
เอาผักร่องก่อนเออใส่แล้วก็ต้นหอมน้ำหอมอยู่ข้างล่างเนี่ย
เออใส่
เดี๋ยวสิหยิบหอมออกก่อน
ตัวห่ออยู่ข้างล่าง
หยิบหอมออกก่อน หัวใจของแล้วเข้าไป บ่มีหยังลงหรอกว่า
จะใส่จังใดเมื่อกี้นี่
มาแหละเขาใส่ตัวนั้นก่อน เทๆลงนี่ก่อน มีปลาหอมมาใส่อีกต้องใส่หอมหลายๆ อ้าว
อืม
หอมนี่
แล้วก็ความลงหันน่ะหอมมา <laughs> หอมคากบาดนี่
<laughs>
เบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่
เดี๋ยวไปหอมใหม่ก่อน
เบิ่งคนเฮ็ดขนมมกเขาเฮ็ดเป็นนี่ ยายนางเราบ่เคยหม้อขนมมก
หัวมันหัวน่ะแยกไว้ต่างหากเลยแต่หัวสองอัน เบียดหัวมัน
<laughs>
หัวมันสองสิบ
ก็บอกยายให้มาเฮ็ดให้เบิ่ง
แล้วก็เอาใบตองอีก
เออ ยายเราเฮ็ดเป็นเนาะ คนเฒ่า
เออแม่น
เฮามันคนหนุ่มอยู่
เออ
บ่ได้เฒ่าปานใด
เอาให้ไล่เติบแน่น่ะสิพ่อกินบ่น่ะ
เขาเอิ้นเขาเอิ้นก็สุกคำห้ามนะ
สิแบ่งผู้ละ
เอ้
<laughs> รุ่นนี้
ห่อละหมก
ย
รุ่นสุกห้ามแม่นสุก
เดี๋ยวไปเพราะโอ้ยนางค่ะก็สองตอนถูกป่ะ
บ่แม่นสุกเละ เบิ่งเบิ่งนี่
เดี๋ยวเต็มใส่สองตอนบ่
เออ
ใส่ผักหลายๆนะ
เอ้ยเนาะ
ห่อใหญ่ห่อพอดีมันจะงามแม่นบ่
มันก็บ่ เออ
ห่อใหญ่หลายมันก็เหลือใบตองเนาะ
เดี๋ยวไปต้นหอมมาใส่ก่อน
เออ
ผักไว้หลายเลย
เด้เด้นี่นี่นี่ใบจิ้มแควนี่บ่
โอ้ย
อืม
เอาอันนี้บ่ เออจังซี่ก็พอเป็นตาแกะกินแน่เว้ย อันนั้นจักหยังดอกเว้ย <laughs> มาเอา
ต้องเฮ็ดน้อยๆ
เออเฮ็ดน้อยๆพอดีหมกเนาะ นี่เด้ นั่นยายนี่จักว่าเฮ็ดเป็นบ่จักถือกรรไกรมาตัดเด้ออย่างดี
มายายนะยายยาย
อ่า
โอ้ย
อ่า
อันนี้มันบอลนั่น
เออ
โอ
แทง้อีก เอาอีกหางหนึ่ง
โอ้ยมันอยู่ละ
อยู่แล้วบ่เอาอยู่แล้วโอเคสั่น
อืมอืมงามละ
น่ะหมกไก่
อ่า อืม อืม คืออยู่คือว่ายายนางเราหมกอยู่นี่ยายแตนหมก
ยายมาด ยายมาดมาดู
<laughs> เบิ่งพุ่น
คิดว่าแกเอารถ
เออเด้อ
เข็นไปเลย
โอ้หลายห่อเติบ
อันนี้ขี้ไล่ขี้ไล่อันนี้คือหัว
อืม อืมหัวบ่ตัวน่ะ
เออ
สองสามศูนย์นี่กระแลนะมันอยู่ข้างหลัง
อ๋อ
มันออกข้างหน้านี่ไม่ได้เงินก็สองพัน
โอ้ตัวนี้ห่อใหญ่จูใจแห้งว่ะ <laughs> สองห่อนี่จูใจแห้ง
ต้องเอาไว้สุดท้ายเลย
อืม
สองห่อใหญ่